สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัครมณีหมองมีชัย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายเทียนชัยแสนสุริวงศ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2ครับ
น่าจะเป็นรักยิ้มมั้งคะ
ก็ชื่อบอสนะครับ
ชิคชิคค่ะ
ใช่ชิคชิค
บอส The Movie ครับ
โมซ่าทะลุนรกค่ะ กินได้ทุกอย่างค่ะ
นิ่งๆครับสบายๆชอบความนิ่งของตัวเอง
ก็บ้าๆตลกตลกค่ะ
พ่อชื่ออะไรครับ
ได้ค่ะ ก็ได้อยู่นะคะ สวยขึ้นกว่านี้ก็ได้ค่ะ
ก็เจอกันครับ
ก็สู้ๆเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เกมนี้ชื่อเกมว่า 1-2
วิธีการเล่นจะให้ผู้เล่นเลือก1และ2ตามหัวข้อและคำตอบที่จะตอบ แล้วจึงออกความคิดเห็นทำไมจึงตอบข้อนี้
สองสาม
โอเคครับติดเกาะกับคนที่เกลียดสี่คนกับติดเกาะอยู่คนเดียวจะเอาอะไรครับ
เดี๋ยวไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะบอกคือ คำถามที่หนึ่งนะครับคือหนึ่งติดเกาะกับคนที่เกลียดสี่คนแล้วก็สองติดเกาะอยู่คนเดียวครับเก็บไว้ในใจนะครับหนึ่งสองสามปุ๊บหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองทำไมพี่ผู้ชายถึงเลือกอยู่คนเดียวครับ
ผมชอบอยู่คนเดียวครับ
แบบเหงานะครับอยู่คนเดียวแบบเหงามาก
ก็มันเรื่องของผมครับ
คำถามต่อไปนะครับคุณจะเลือกอะไรหนึ่งอาหารสองเพื่อนปุ๊บหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองแล้วทำไมพวกพี่ถึงเลือกอาหารกันครับ
อ่ะสำหรับพี่พี่ว่าอาหารคือปัจจัยสี่ขาดเพื่อนเราขาดได้เราขาดอาหารไม่ได้นะคะ
เอาเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกเพื่อนครับ
จำคำถามไม่ได้ต่อ
แล้วทำไมถึงเลือกเพื่อน
เพื่อนน่าจะหาอาหารให้เรากินได้
คำถามต่อไปคือ1เห็นอนาคต2กลับไปแก้ไขอดีตครับ แล้วทำไมถึงกลับไปแก้ไขอดีต
เอ้าอันสองไม่ใช่อนาคตเหรอวะ
แล้วทำไมพวกพี่ถึงเลือกแบบกลับดูเห็นอนาคต
ก็เพราะว่าอดีตมันผ่านมาแล้วค่ะเราก็ควรปล่อยมันไป
พี่ว่าอดีตมันดูมี story หลายอย่างอะที่เราแบบเคยผ่านมาแล้วแล้วแบบบางอย่างเรายังทำไม่ดีอะไรแบบเนี้ยเราก็อยากกลับไปแก้ไขมันค่ะ
รู้ไงไม่เท่ารู้งี้
รู้ไงไม่เท่ารู้งี้นะคะทุกคน
โอเคครับผมนี่เป็นคำถามที่ซีเรียสมากตอบดีนะครับ
ได้
มีคน100คนอยู่ในห้อง
อืม
แล้ว99คนเป็นคนร้าย แล้ว1คนเป็นคนดี
อืม
มี2 choice ครับให้เลือกคือ1จับทุกคนเข้าคุกทั้งหมดเลยกับ2ปล่อยทุกคนออกไปเป็นอิสระทั้งหมด
พี่ไม่เลือกพี่ไม่เลือกได้ไหมเหตุผล
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเหตุผลที่แบบพี่ไม่เลือก
ได้ครับได้
ที่พี่ไม่เลือกเพราะพี่คิดว่าคนที่ทำผิดอ่ะเขาก็ต้องได้รับผิดซึ่งแบบไม่ต้องไปโยงถึงแบบคนที่ถูกอีกตั้ง98คนอ่ะก็ไม่ควรจะไปรับกรรมด้วยแล้ว choice ที่สองใช่ไหม choice ที่สองคืออะไรนะ
ปล่อยทุกคนเป็นอิสระ
เออปล่อยทุกคนเป็นอิสระคนที่ทำผิดอ่ะเขาก็ต้อง ได้รับผิดของเขาอ่ะเขาไม่ควรไปเป็นอิสระพี่คิดว่าวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยมีหลายๆอีกหลายๆวิธีที่จะแก้ไขได้
พี่ตอบได้ไหมครับ
ก็มันยังน่าจะจับได้อีกครับถ้าปล่อยออกไปก็ยังดีกว่าให้คนดีมารับเคราะห์ครับ
ฝากพวกเราคณะสีเขียวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
และช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ1 2 3
ฝากพวกเราคณะสีเขียวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
และช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เราจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรวะ